the script without h e a d i n i n n d n r e r ร in รนในเอฟลูอิงส as you requested t o d a y were diving into one of the most talk e d about vehicle of the year the 2026 bigfoot brace this machine i s n just a car it's a bold statement on w h e e l from the moment you lay e y e on it you know it's different อิฐแอ็กเซสซีดสแตนด์ไฮแกรว์คลีเรนต์แอนด์ไวส์มัสกูล่าเฟนเดอร์สกรีนคาปาบิลิตี้แอนด์โทเนสเดอะดีไซน์พิเอเจอร์ทาร์บที่เซเลตไลน์เอโดมินาติ้งบริวิทแอคทีฟแอร์เวนแอนด์เลดไลติงแดร์ฟแรปเดอะฟ론ตแอนด์เรียกิฟวี่อิฐเอฟูโตริสติกยึดรักเจ็ดแอพเทเรนต์เดอะบิ๊กฟูดเรสต์ไรอันมัสกีสามสิบเจ็ดอินเอลเทอร์เรนทายสเปรดจากเดอะแฟกตอรี่เอนซูริงแดร์ฟโนเทอร์เรนอีสออฟลิมิต underneath it's p o r t y a n for t o c h y s w i t h advanced skid plate meaning it's as ready for rocky trails it is for daily commute a lot of attention has been given to aerodynamic too despite its bougie nature subtle air flow channel along the body h i l l s it slip through the air more efficiently than you'd expect for a b e s size performance with the big f o o t r a c e d o e s and d i s app point พาวเวอร์อิงอิตอีสเอ5.0ลิตรทวินเทอร์โบ V8 เอนจิ้งได้เดลิเวอร์แอนด์แอสโตนิทชิง560ฮัตส์พาวเวอร์แอนด์700นิวตันเมตรออฟทอร์คท้ายวิดเอ10สปีดออโตเมติกทรานสミชั่นอิตออฟเฟอร์ควิกชิปแอนด์อินเครดิเบิลเรสปอนซีฟเนสบนออนแอนด์ออฟเดอะโรดแอคเซลเลเรชันอีสเซอร์ไพรซิ่งลีบริสต์สำหรับเอเวอเรกิลล์ออฟดีไซซ์ลอนชิ่งพรอม0-60ไมล์ต่อชั่วโมงอินจัคชันเดอร์5.5เซตการ์ It o f f r r a d credentials are e q u a l l y impressive with an adaptive suspension system that actively read the terrain and adjusts in real time, offering maximum grip and comfort whether you crawling over r o c k or blasting down a dirt track. One of the most unique selling point of the 2026 Bigfoot Race is its new terrain r e s p o n s e 3 system. It allows driver to select from multiple drive modes such as sand, mud, rock, snow. แอนแอนอัลน an ิวเออร์บันโหมดแดทออปติมไลท์เพอร์ฟอร์แมนซ์สำหรับซิตี้ดรีฟเวอร์วิดเอลส์ซาเครฟิซิ่งรักเจตเนสอนาเธอร์สแตนด์อัลฟีเจอร์อีส์เดอะวิกฟูดสมาร์ทวินแอนอินทิเกรตเต็ดฟลอนด์วินทาร์คิดเดนบีไฮเดอะปริวบัตแคนดี้พลอยอิเล็กทรอนิคอลนี่เวนดีเดตเอซีเรียสทูฟอร์เอ็กซ์แอนเจอร์ฮูฟายเทมเซเวสสตั๊กออฟเพาลิงอัลเทอร์เอาต์ออฟทรัพย์เบิร์ลเทคโนโลยีอินไซด์เดอะวิกฟูดเวสต์แฮสบีนเทคเคนทูเดอะเน็ตเลเวลทู เราโดเวอร์น็อตไดวี่อินทูอินเทอร์ ierea ดีเทลอิดส์เวิร์ดเมนชั่นนิ่งแดทเดอะทัสเอ็กเทียร์เฮาส์สามร้อยหกสิบดีกรีเทรลแคมเมอรัสเอมเบดเด็ดอินทูเดอะบอดี้ออฟเฟอริงเรียลไทม์เทเรน mapping ไดเรกทีฟทูเดอะไดร์สเฮดอัพดิสเพลย์แทร็กซีเวนเอเดรอนลอนเบย์อินเดอะรูฟแร็คอันโลวิ่งอ็อเนอร์ทูสกาวแพทเทเดด without even lifting เดอะไดร์สซีดเดอะโอเวอร์รอนวิวคุณภาพอีส์เอ็กเซปชั่นนอล บิ Big food has used unique blender high ๊กฟูดแฮส์ใช้ยูนิคบล ender ของไฮสปริงสตีลและคาร์บอนคอมโพสิตแมทเทอเรียลซึ่งทำให้รถนี้ไม่เพียงทนทานแต่ยังน่าประทับใจในระดับนี้ด้วยการสร้างสรรค์นวัตกรรมนี้ช่วยเพิ่มการจัดการที่ดีขึ้นและปรับปรุงความน่าเชื่อถือของรถในหมวดหมู่นี้นอกจากนี้สีภายนอกที่ดุดันยังรวมถึงสีสันที่พิเศษแบบเฉพาะตัว ควอเตอร์กรีนและปลาสีไอ้บลูอีชีพีไซทูลุกพุทธโนแมทเทอร์ฮาวมัชมัตออเดอร์เดอะแอดเวนเจอร์โตรอัตต์อิดในเดอะเวิลด์ออฟออโรเดอร์แอนด์แอดเวนเจอร์วีฮิคเกิลเดอะสองพันยี่สิบหกวิกฟูดเรสต์ริงทูเก็ตเตอร์ฮาร์ดคอร์เพอร์ฟอร์แมนฟูโตลิสติกดีไซน์แอนด์คัตติ้งเอเท็กต์ในเอเวฟิล์อาร์เธอร์แดนทูทรี It's not just about looking ครับ It's about backing it up with real-world capability and innovation that make every journey and experience w h e t h e r you and off-road enthusiasts a weak end warrior or simply someone who wants a vehicle that stands out and p e r f o r m when it matters most. The Bigfoot Race Reserve Series consideration. Would you also like a shorter or slightly more energetic version depending on the style y o u a i m i n for?